ปายน่ารักมากทุกคน ปายคือสัญลักษณ์ของความสดใสของความน่ารักของด้อมเราเนาะ คือแบบ มันตะมุตะมิอ่ะดูการแต่งตัวสิทุกคน ถ้าเป็นเราใส่เสื้อแบบนี้ ขอทานชัดๆอันนี้เรานะถ้าเป็นบุ๋มอ่ะไม่ใช่เราสิบุ๋มถ้าเป็นบุ๋ม คือใส่เสื้อขาดน่ะ มีแต่ดับกับดับค่ะปายแต่งยังไงก็รอด ดูลุคการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะมากสาวมากลูก ออกสาวมาก น่ารัก ตาเธอรู้สึกว่าเธอทาตาด้วยนะทุกคน มีองค์มีอายมี โอ้สวยอะ มีทาตรงทาตาทาเปลือกตรงเปลือกตาด้วยเนอะ แม่เบสจัดให้เดี๋ยวนี้น้องไม่อิดออดอะ คือยังไงเมื่อก่อนคือเธอขึ้นคอนเสิร์ตเธอจะไม่ค่อยแต่งถูกไหมแต่ตอนนี้ไม่ค่ะ ไม่แต่งไม่ออกค่ะ น่ารัก แสบมากเต้นเก่งมาก
มาหรือยังนะ อาจจะยังนะ พี่ถ้ามันกินไฟพี่ก็ปิดไฟตรงนี้ลงปิดไฟตรงนี้ลงไปเลย <laughs> Let's go รับสมัครแดนเซอร์หน้าเวทีจ้า กางเกงยีนกับมาอินจีนแดงเสื้อตัวแพงแต่ที่กัมพูชาใส่คอนเวิร์สของอเมริกาเขานำเข้ามาทั้งนั้นเป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนก็ขอลองทุกครั้งอุดหนุนแต่ของแท้ทั้งนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่เด้อ
เรียนจบจากนับและนอกเขตเทศบาลแล้วเข้ามาทำงานอยู่ในกทมไม่หล่อไม่รวยพอให้มาแกนและก็เต็มดีกรีความเป็นคนดีพอทำงานหนักแล้วก็ได้ตังค์น้อยและถ้าถึงใช้สอยเลยไม่ค่อยรูปหล่อถึงหัวใจไม่สตรอเบอรี่ก็มีสองอย่างนี้สาวดีไม่พอเดินเชิดหน้าถึงใครก็ว่าไม่มีหอ
กางเกงยีนกับอิน